ครับ ตอนนี้พวกเราสองคนก็มาอยู่ที่หัวนายแรงนะครับ ซึ่งหัวนายแรงนี้เป็นที่มาของชื่อของชุมชนหมู่บ้านเก้าเส้งนะครับ เออไม่ทราบว่าหัวนายแรงนี้มีประวัติความเป็นมายังไงครับ
อ๋อสำหรับหัวนายแรงนะครับ ประวัติความเป็นมาสมัยแต่ก่อนนะครับ คือมีพ่อค้าชาวจีนนะครับ ได้บรรทุกเงินที่จะมาสร้างพระธาตุนะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ แต่พอดีว่าได้ทราบข่าวว่าพระธาตุเนี่ยได้สร้างเสร็จแล้ว จึงได้นำเงินมาฝังไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีตำนานบอกว่าถ้าใครสามารถผลักหินก้อนนี้ได้นะครับ ก็คือจะสามารถเป็นทายาทแล้วเงินจำนวนนี้ก็ไว้ที่ตรงนี้ด้วย
ครับเงินที่ไว้ในวันนี้คือเงินเก้าแสนบาทนะครับ ต่อมาเนี่ยชาวบ้านได้เรียกเงินเก้าแสนเนี่ยเพี้ยนเป็นเก้าเส้งนะครับเก้าแสนเก้าแสนจนกลายเป็นเก้าเส้งนะครับ จนกลายเป็นชื่อชุมชนครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูวัดกันตรงนู้นนะครับ ไปกันเลยไหมครับ
ไปครับ
ไปกันเลยครับ
ขึ้นไปดูวัดเหรอทำไมเราที่เด็ด